สวัสดีครับ ตอนนี้กำลัง เก็บงานสะพานท้ายอยู่นะครับ ลูกค้า รับงานไว้ต้องเอารถกลับคืนนี้ อู่เดอะซันไม่ย่อท้อที่จะดูแลคำมั่นสัญญาต่อลูกค้า ขอทำโอทีเพื่อให้งานจบ ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ช่างสีกำลังลุยงาน สะพานท้าย สองตอนจากหนึ่งตอนดัดแปลงแก้ไขเป็นสองตอน เพื่อไปรับงาน รีไซเคิล งานที่มีความต่ำ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง น่าจะแล้วเสร็จ ขอบคุณเฮียรพินจากดอนเมือง ใช้บริการหางโรเบทเซมิดัม และแนะนำเพื่อนๆมาใช้บริการที่อู่เดอะซันอย่างต่อเนื่อง งานดีงานไว รักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ ต้องอู่เดอะซันนะครับ คันนี้ใช้งานคุ้มมาก ออกรถไปวิ่งตลอดเลย โรเบทสามเพาเตี้ยอู่เดอะซัน การันตีความแข็งแรง มีปัญหาเรื่องการใช้งาน ปรึกษาแก้ไขได้ตลอดเวลา ในราคามิตรภาพสุดๆ ขอบคุณครับ